สวัสดีค่ะมาพบกับช่อง Thamonwan Chaleepa อีกครั้งนะคะ วันนี้มีแนวทางหวยบนล่างรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16/10/2567 ช่อง Thamonwan Chaleepa เป็นแนวทางหวยรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เลขบน2ตัวนะคะมี32 42 52 62 เน้น42และ62ค่ะ แล้วก็มีเลขบน2ตัวอีกใบนะคะมี33 43 53 63เน้น43และ63ค่ะ แล้วก็มีเลขบน3ตัวอีกใบนะคะมี732 742 752 762เน้น742และ762ค่ะ
Pay rent. I mean, the idea of taking out insurance can be beyond them for far too long.
แล้วก็มีเลขบน3ตัวอีกใบนะคะ มี733 743 753 763เน้น743และ763ค่ะ
Last year, that was largely units and semi-detached, with new private houses up.
แล้วก็มีเลขล่าง2ตัวอีกใบนะคะ มี33 36 30 32เน้น36และ32ค่ะ
Priority list, providing some insurance for the industry. Charles
แล้วก็มีเลขล่าง2ตัวอีกใบนะคะมี43 46 40 42เน้น46และ42ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางหวยบนล่างรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16/10/2567 ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Thamonwan Chaleepa ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ